อย่างที่เคยบอกทุกคนไปนะคะว่าหลังๆเนี่ยนอกจากเฉพาะลิเวอร์พูลแล้วยุ้ยก็จะเริ่มนำทีมอื่นๆมาให้ทุกคนได้เห็นถึงความหลากหลายในมิติของการดูฟุตบอลมากยิ่งขึ้น แต่ว่าแน่นอนจะต้องมีบริบทของลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งในนั้นด้วย ตอนก่อนเนี่ยว่าด้วยเรื่องของเชลซีแบบเต็มๆเลยนะคะ คราวนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องของอาร์เซนอลกันหน่อย ต้นขั้วหลักๆที่เอามาจาก Transfer Market ค่ะ ที่เขามีบทวิเคราะห์เอาไว้ แต่ยุ้ยก็หาข้อมูลใน part ที่เพิ่มเติมขึ้นมา ให้มันมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนก็จะได้รับข้อมูลกันไปแบบครบๆค่ะ เนื้อหาในการพาดหัวข่าวของ Transfer Market นี้เขามีชื่อว่า อาร์เซนอลทำไมถึงขายนักเตะไม่เก่ง และถ้าเกิดเทียบกับเชลซี แมนซิตี้ และลิเวอร์พูล ทีมไหนคือทีมสุดยอดนักขาย ขายในนี้คือขายนักเตะออกไปแล้วก็สร้างรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำ อาร์เซนอลเองเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีค่ะ ว่ามิเกลอาร์เตต้าเนี่ยเข้ามาคุมทีมต่อจากอูไนเอเมรี่ตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วก็สามารถสร้างทีมที่มีโครงสร้างที่โดดเด่น อายุน้อย แล้วก็ผู้เล่นที่มีมูลค่าสูงค่ะ แต่ที่น่าสนใจคืออาร์เซนอลเป็นทีมที่อยู่ในข่ายล้มเหลวในตลาดขายนักเตะ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากในยุคที่กฎ พี เอส อาร์ กำลังเล่นบทโหดกับทุกสโมสรค่ะ ไปดูชุดข้อมูลนี้กันหน่อยค่ะ Transfer Market เขาเอาข้อมูล สิบ ปีนะคะ จากฐานข้อมูลที่เขามีเขาบอกว่าตลอดประวัติศาสตร์เนี่ยอาร์เซนอลไม่เคยขายนักเตะได้มูลค่าเกิน สี่สิบ ล้านยูโรเลยสักครั้ง ในบทความนี้ยุขออนุญาตยึดยูโรเป็นหลักตามในตัวต้นฉบับเลย ดีลที่แพงที่สุดคืออเล็กซ์ ออกเลก ชัมเบอร์เลนจำได้ไหมคะ ขายกับลิเวอร์พูลตอนนั้นปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สามสิบแปด ล้านยูโรด้วยกัน ซึ่งข้อมูลในรอบ สิบ ฤดูกาลที่ผ่านมาของ Transfer Market เขาบอกว่าอาร์เซนอลมีรายรับจากการขายนักเตะรวมแล้วเพียง สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านยูโรค่ะ รั้งอันดับ สิบสาม ของอังกฤษและอันดับที่ สี่สิบสาม ของโลก ถ้าเกิดเทียบกับทีม top four ที่เหลือในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เขามีการเทียบกับเชลซีอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ พันล้านยูโรนี่มากกว่าอาร์เซนอลถึง สาม เท่า แมนซิตี้คือ เก้าร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโร และลิเวอร์พูลอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบหกจุดสี่ ล้านยูโรค่ะ แม้แต่ทีมตกชั้นอย่างเลสเตอร์หรือว่าเซาท์แฮมป์ตันเองเนี่ยก็ยังขายได้มากกว่าอาร์เซนอลด้วย ทีนี้อะไรเป็นเหตุผลว่าอาร์เซนอลขายไม่ได้ค่ะ คุณเบนลิตเติ้ลมอลของ Transfer Market เนี่ยเขาให้ความเห็นเอาไว้ว่าช่วงปลายยุคอาร์เซนเวนเกอร์จนถึงยุคอูไนเอเมรี่ค่ะอาร์เซนอลเต็มไปด้วยนักเตะที่มีค่าเหนื่อยสูง ไม่มีมูลค่าขาย ทีนี้เนี่ยพอเอดูกัสปาเข้ามานะคะ สิ่งที่เขาทำเลยนั่นก็คือการยกเลิกสัญญาเพื่อเป็นการ reset ทีมก่อนค่ะ ส่งผลให้แผนกซื้อขายนักเตะก็แทบไม่มีมูลค่าเชิงบัญชีให้รีดออกไป โอเค ช่วงหลังเนี่ยเริ่มมีตัวเลขออกมาแล้วจากการขายผู้เล่นออกไป อย่างเช่นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียเนี่ยขายไปได้ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านยูโร เอมิลสมิธโรค่ะ สามสิบเอ็ดจุดแปด ล้านยูโร อารอนแรมส์เดลเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านยูโรด้วยกัน แต่ก็ต้องยอมรับมีตัวเลขแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ใกล้เคียงกับคู่แข่งที่อยู่ในระดับเดียวกัน ซึ่งความสำคัญในการขายนักเตะในยุค พี เอส อาร์ เนี่ยในเจ้า Financial Fair Play ที่มีความเข้มงวดแบบนี้ มันกลายเป็นกลไกหลักของการสร้างสมดุลทางการเงิน โดยเฉพาะนักเตะจาก Academy ที่นับว่าเป็นกำไรสุทธิแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่มีต้นทุนซื้อเข้ามา และแน่นอนว่าแชมป์โลกแห่งการขายในบรรดาทั้งหมดที่ว่ามานั่นก็คือเชลซีค่ะ เดี๋ยวคนจะคิดว่าหูยไปหยิบมานี่จะอวยลิเวอร์พูลใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่จ้า โลกแห่งความเป็นจริงเนาะตัวเลขมันก็เห็นเห็นกันอยู่ สิบ ปีของเชลซี หนึ่งจุดสี่สี่ พันล้านยูโรค่ะ รายได้มหาศาลจากนักเตะอะคาเดมี่นะคะไนเจลเมสันเมาส์ลูอิสฮอล คอนนาลกาลาเกอร์ ลีวายโควิลนะคะ ลงทุนเยอะก็จริง แต่โมเดลนี้เนี่ยทำให้พวกเขาผ่านกฎ พี เอส อาร์ มาหลายครั้งนี่ถือว่าเป็นตัวเลขเดอะแบกของเชลซีก็ว่าได้ค่ะ ใช้เงินดูเหมือนจะฟุ่มเฟือยนะ แต่กำไรจากการขายนี่แหละคือหัวใจสำคัญที่หล่อเลี้ยงพวกเขาเอาไว้ได้ แล้วถ้าเกิดว่านึกดีๆเนี่ยหนึ่งในเคสที่เชลซีเคืองลิเวอร์พูลมากที่สุดเคสหนึ่งคือการที่ลิเวอร์พูลไปดอย ขอใช้คำนี้แล้วกันนะ เอ็นกูโมฮาค่ะ นักเตะหนุ่มที่โอ้โหจริงๆเชลซีนี่หมายมั่นปั้นมือมากๆ จะเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญ ปรากฏว่าลิเวอร์พูลสอยมาซะอย่างนั้น แถมยอมจ่ายค่าตัวที่เรียกว่ามหาศาลมากๆ ถ้าเทียบกับเด็กน้อยอายุประมาณสัก สิบเจ็ดสิบแปด ปี อ่ะ ไปดูกันต่อแมนซิตี้แมนซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่สร้างอะคาเดมี่เพื่อการขายโดยเฉพาะเลยค่ะแมนซิตี้เนี่ยอะคาเดมี่เขามีมูลค่าทางการเงินนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีโครงสร้างใหญ่เขาคือ City Football Group ค่ะ ยอดขาย สิบ ปีเนี่ยเก้าร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโร แต่นี้เอามาแค่เฉพาะของแมนซิตี้นะคะ มันต้องนับแค่เฉพาะสโมสรอยู่แล้ว มีการปั้นเยาวชนมาสร้างกำไรอย่างเช่นโคพาลเมอร์ โรเมโอลาเวียนะคะ แล้วก็เน้นการบริหารพอร์ตนักเตะมากกว่าการรักษาไว้ได้ทั้งหมด อย่างดีลเด่นๆเนี่ยก็จะมีทั้งบราฮิม ดีอาซค่ะ มีเฟรันตอเรส เลรอยซาเน่ แล้วก็กราเบรียลเชซุสด้วยนะคะ แต่ Transfer Market บอกว่าทีมที่ขายอย่างมีกลยุทธ์และเป็นทีมที่คุ้มกว่าเขากว่าใครได้แก่ลิเวอร์พูลค่ะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีสมดุลดีที่สุดในบรรดาทั้งหมดที่ว่ามา ยอดขาย สิบ ปีของลิเวอร์พูลอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบหกจุดสี่ ล้านยูโรค่ะ ไม่ใช่ทีมที่ขายมากที่สุด แต่ความน่าสนใจคือขายถูกคนและขายถูกจังหวะด้วยค่ะ ขายใครบ้าง เอาแน่นอนฟิลิเป้คูตินโญ่ดีลนี้ยังไงก็ต้องพูดถึงอยู่แล้วค่ะ ขายไปนะคะตัวเลข หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านยูโร ลุยส์ ซัวเรสค่ะ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร ฟาบินโญ่ สี่สิบ ล้านยูโร ซาดิโอมาเน่ สามสิบห้า ล้านยูโรค่ะ ปั้นเด็กแล้วก็ขายแพง ราฮิม สเตอร์ลิงค่ะ สี่สิบเก้า ล้านยูโร จาเรล ควันซ่าค่ะ ดีลล่าสุดไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นค่ะ สามสิบห้า ล้านยูโร ควินคิเลเฮอร์ ทาเรลมอร์ตัน เบนโดค่ะ รวมแล้ว แปดสิบ ล้านยูโรในปีเดียวนะคะ และลิเวอร์พูลใช้เงินที่ได้มาเสริมได้อย่างถูกจุด อ่ะ แฟนลิเวอร์พูลทำได้นึกจำได้ขึ้นใจ ขายคูตินโญ่ซื้ออาริซงเบเกอร์ ซื้อเฟอร์จิลฟานไดพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ net spend ค่ะ net spend เนี่ยมันคือยอดซื้อลบรายได้จากการขายค่ะ เป็นตัวชี้วัดว่าสโมสรเนี่ยต้องใช้เงินสุทธิเท่าไหร่จากแหล่งอื่นๆ นอกเหนือจากการขายนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยโอเคอยู่ที่ สามร้อยแแปดสิบสี่จุดหนึ่งสาม ล้านยูโร อาร์เซนอล ห้าร้อยห้าสิบสองจุดสี่สาม ล้านยูโรค่ะ มันกำลังสะท้อนว่าอะไร ตัวเลขชุดนี้สะท้อนว่าลิเวอร์พูลหมุนเงินเก่งค่ะ เงินกำลังจะหมุนไปไขทันนี้ไม่เด็กแล้วนะคะ ใช้กำไรจากการขายเอาไปลงทุนต่อ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยใช้เงินมากกว่าเพราะว่าเขาซื้อเข้ามาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านยูโรลิเวอร์พูลซื้อเข้ามาเนี่ย เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านยูโร แต่ว่ายังไม่มีระบบการขายที่สร้างสมดุลได้เท่าค่ะ คือซื้อแล้วยังมากกว่าขายอยู่ ทีนี้บทสรุปทั้งหมดเขาว่าไว้อย่างไร อาร์เซนอลเนี่ยถามว่าอะไรที่ทำให้เขาจริงๆไม่ต้องมาเดือดร้อนก็ได้ นั่นคือการที่เขามีรายได้รวมสูงสุดเป็นอันดับเจ็ดของโลกค่ะ มีนักเตะอายุน้อยที่มีความเสถียร แต่การขายนักเตะนี้มันอาจจะกลายเป็นจุดอันตรายต่ออนาคต ขณะที่ลิเวอร์พูลเชลซีแมนซิตี้เนี่ยเข้าใจเกมการเงินแบบใหม่อย่างลึกซึ้ง แล้วก็ใช้เงินใช้ตลาดนักเตะเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างทุนเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่หน้าบ้านอย่างเดียวที่สำคัญ ทีมงานหลังบ้านก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน และเขาทิ้งท้ายเอาไว้ว่าอาร์เซนอลนั้นก็จะต้องทำแบบเดียวกันให้ได้ ไม่อย่างนั้นความเก่งในสนามอาจจะยังไม่เพียงพอ ถ้าคุณยังแพ้แบบทีมที่ไม่เห็นเงินในตลาดซื้อขายนักเตะ มันเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ จริงๆเนี่ยต้องบอกทุกคนว่าอาร์เซนเวนเกอร์นี่เป็นกุนซือคนแรกที่หาข้อมูลนะคะ เพราะว่าด้วยความสงสัยส่วนตัวว่า เอ้ยทำไมอ่ะ คือตอนนั้นสร้างสนามด้วยเนาะจากไฮเบอรี่ไปที่ เอมิเรตส์สเตเดียม แล้วรู้สึกว่า โอ้ เก่งจังเลยเนาะ คือทีมก็ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทุกปี ทั้งที่คุณก็ขายนักเตะได้มูลค่าสูงๆ มันเคยทำได้มาก่อนยุคอาร์เซนเวนเกอร์นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยอาร์เซนเวนเกอร์ก็ไปพัฒนาเป็นส่วนหนึ่งในกลไกสำคัญของฟีฟ่าเรียบร้อยแล้ว ในเมื่อจริงเนี่ยยุคอาร์เซนเวนเกอร์อาร์เซนอลเคยทำได้นะคะ แต่ในภาวะที่มี พี เอส อาร์ มี Financial Fair Play ที่เข้มงวดขนาดนี้เนี่ยอาร์เซนอลจะทำได้เพิ่มเติมอย่างไร ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ส่งมาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ